สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Suthichai live วันนี้มาที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ทีมงานกาแฟดำ กำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์ครับ เพื่อไปเจาะรายงานพิเศษเรื่อง โลกป่วน Disrupted World ซึ่งจะเป็นรายการรายสัปดาห์ที่ไทย PBS ในเร็วๆนี้ครับ แต่ว่าเช้านี้ผมจะชวนทุกท่านติดตามที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ของ Facebook ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ ต้องไปปรากฏตัวให้การตอบคำถามของวุฒิสมาชิกสหรัฐดุเดือดเลยครับ ผมเฝ้าติดตามดูตั้งแต่เมื่อคืนตอนดึกถึงเช้าวันนี้ยาวมาราธอนเลยครับ หลายชั่วโมงที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กถูกตั้งคำถามประเด็นว่าคุณเอาข้อมูลของ สมาชิก 2,000 ล้านคนทั่วโลกของ Facebook ไปขาย ให้กับบริษัทที่เอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไรมิดีมิร้าย Cambridge Analytica นี่แหละครับบริษัทนี้ ใช่หรือไม่ สิทธิส่วนตัวของคนที่เข้ามาเป็นสมาชิก Facebook เนี่ยคุณเอาไปละเมิดหรือไม่ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กขอโทษเลยนะครับยอมรับว่าข้อมูลเนี่ยที่หลายบริษัท ที่เอาไปใช้ โดยละเมิดข้อตกลงกับ Facebook นี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กแก้ตัวครับว่าไม่ได้ตั้งใจเอาข้อมูลส่วนตัวของ แฟนหรือคนที่เล่น Facebook เนี่ยไปขายต่อแต่ว่า Cambridge Analytica นี่ชัดเจน ว่าได้เอาข้อมูลเหล่านี้เพื่อประโยชน์แห่งตน เอาไปโน่นนะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซ้ำไป ไปใช้ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ไปวิเคราะห์เป็น Big Data เสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปเนี่ยเพื่อชักชวนให้คน โหวตให้ทรัมป์และต่อต้านฮิลลารีคลินตันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กยอมรับในการให้การบอกว่าต้องขอโทษผมรับผิดชอบผมเป็นคนก่อตั้ง Facebook มา ข้อมูลเหล่านี้นั้นบริษัท Cambridge Analytica นั้นผมเตือนไปแล้วแต่เขาไม่ได้ทำตามข้อตกลง เชื่อไหมครับว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กบอกว่า คนเล่น Facebook 87 ล้านคนที่ถูกละเมิดสิทธิเหล่านี้ และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็จะส่งข้อมูลส่งข่าวสารไปถึง 87 ล้านคนนี้เพื่อที่จะขอโทษและหาทางเยียวยาด้วย มีคำถามดุๆจากวุฒิสมาชิก อเมริกันต่อมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหลายข้อเลยครับเช่นว่า เมื่อคืนนี้คุณไปพักโรงแรมไหนเนี่ยคุณจะแบ่งปันข้อมูลนี้ไหมใน Facebook เมื่อวานนี้คุณส่งข้อความไปถึงใครบ้าง คุณจะแบ่งปันข้อมูลนี้ไหมให้กับคนอื่น มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็บอกอ๋อไม่ละครับ ผมก็คงไม่ครับ หนักนะครับครั้งนี้เพราะว่าตั้งแต่มีการเปิดโปงว่า Facebook เอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนที่เล่น Facebook ไปขายต่อ ไปทำในสิ่งที่ไม่สมควรจะทำ ไปใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์เพื่อที่จะมีเป้าหมายทางการเมืองและธุรกิจที่เจ้าตัวไม่ได้รับรู้ด้วย เป็นสิ่งที่ ร้ายแรงเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่ผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญของสหรัฐและทั่วโลกอย่างชัดเจนด้วย มาร์คซักเกอร์เบิร์กทั้งชีวิตนี้ไม่เคยต้องมา ให้การตอบคำถามของนักการเมืองอย่างนี้เลยครับแต่ครั้งนี้หนีไม่รอด เพราะว่าเจอกับ ข้อครหานินทาเรื่องฉาวโฉ่ ความน่าเชื่อถือของ Facebook นี่เสียหายมากเป็นอย่างยิ่ง มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็รู้ตัวครับก็จึงยอมมาให้การกับกรรมาธิการพิเศษของวุฒิสมาชิกสหรัฐซึ่งก็ตั้งประเด็นคำถามที่ดุดันดุเดือด และบอกเลยครับว่าครั้งนี้ ต้องถือว่า มาร์คซักเกอร์เบิร์กนั้น ถูก ซักถาม ถูกกล่าวหา และกลายเป็น เป้าของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดและรุนแรงสื่อนี่มาทำข่าวกันอย่าง ครบถ้วนร้อนแรงดุเดือดอย่างยิ่งมีภาพที่อยากจะให้เห็นนะครับว่ามีช่างภาพรุมล้อมถ่ายรูปมาร์คซักเกอร์เบิร์กณที่จุดที่ให้การนั่นไม่เคยเห็นเลยบอกว่านี่เป็นการ มาล้อมกรอบมาร์คซักเกอร์เบิร์กอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่ก่อนนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นพระเอกนะครับ บอกว่ามีรายได้มหาศาลเป็นอภิมหาเศรษฐีเอาเงิน 90% นี่ไปทำงานการกุศล เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเนี่ยเป็นคนดี และมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ให้การยืนยันนะครับว่าเป้าหมายหลักของ Facebook คือการเชื่อมโยงชุมชน ด้วยจุดประสงค์ที่ดีต้องการให้มนุษย์นั้นมีความผูกพันกันสัมพันธ์กันทำแต่สิ่งดีๆแต่พอเกิดกรณีครั้งนี้การที่แอบเอาข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกของคนที่เล่น Facebook ไปขายต่อไปทำธุรกิจ ไปทำให้เขาไม่รู้ตัวว่าข้อมูลเขาเหล่านี้ถูกใช้ไปในทางที่ผิดในทางที่เจ้าตัวไม่ยินยอมในทางที่ทำมาหากินโดยกลุ่มคนต่างๆที่ Facebook ไม่เคยเปิดเผยอย่างโปร่งใสมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่ถูกซักถามมีวุฒิสมาชิกคนหนึ่งครับบอกว่า คุณ Facebook กับ Google รวมกันแล้วเนี่ยมีรายได้ 75% ของทั้งหมดทั้งโลกฉะนั้นคุณมีอำนาจอิทธิพลมหาศาล คุณต้องมีความรับผิดชอบอย่างยิ่ง มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็อ้อมแอมแอมนะครับ เพราะว่าวุฒิสมาชิกคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยคุณเป็นบริษัทที่มีอิทธิพลอย่างสูง ถือว่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้ มาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกก็ไม่จริงนะครับที่เมืองจีนก็มีบริษัทลักษณะนี้ ที่มีอิทธิพลพอสมควรทีเดียวนะครับวุฒิสมาชิกคนนี้บอกอย่าคุณต้องตอบว่าใช่ก่อนว่าคุณเนี่ย Facebook เนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดต่อวิถีชีวิตของคนอย่างยิ่ง นี่ครับ ภาพนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าข้อสรุปของวุฒิสมาชิกต่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นอย่างไร Facebook จะเจอกับการลงโทษอย่างไรจะโดนการดำเนินคดีหรือไม่ เพราะว่าการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเป็นเรื่องใหญ่ที่อเมริกาและแน่นอนทั้งโลกด้วย ฉะนั้นผมเห็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กครั้งนี้เจียมเจียมนะครับ ถูกซักจนกระทั่ง ไม่ใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้อหังการเป็นเจ้าพ่อของวงการโซเชียลมีเดียอย่างที่เราเคยรู้จัก เพราะว่าครั้งนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กรู้ถึงได้ยอม มาให้การถึงได้ยอมมาตอบคำถามต่างๆเหล่านี้ และทุกท่านที่ติดตาม Facebook Live อยู่นี่คิดยังไงกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กช่วยเขียนความเห็นเข้ามา ว่าเห็นอย่างไรกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กและกรณีที่เขาถูกเปิดโปงว่าเอาข้อมูลส่วนตัวของคนเล่น Facebook ไปขาย ไปทำธุรกิจโดยที่ไม่เคารพถึงสิทธิส่วนบุคคลของ ผู้เล่นเลยเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเข้าไปเล่น ก็ คิดว่า ข้อมูลบางส่วนที่เรายอมให้วันเกิดของเรา รูปเริบวันฉลองวันเกิดเพื่อนฝูงเจอกันเนี่ยเราก็ลงรูปไปให้แต่หารู้ไหมว่ารูปเหล่านี้เนี่ยพอถูกรวบรวมแล้วไปวิเคราะห์เนี่ย ทำให้สามารถที่จะนำไปใช้ในทางผิด ในทางละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเราและในทางที่เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเขาเอาไปทำมาหากินอย่างไร ท่านคิดยังไงท่านเล่น Facebook แน่นอนคนไทยนี่เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า36ล้านคนนะครับที่เล่น Facebook ในระดับโลกเนี่ยในการจัดลำดับเนี่ยประเทศไทยเราเป็นบริษัทต้นๆประเทศต้นๆเลยนะครับที่ใช้ Facebook ฉะนั้นแน่นอนข้อมูลของคนไทยเนี่ยไปปรากฏในที่ต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้คิดอย่างไรกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กคิดอย่างไรกับ Facebook เขียนเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ทีมงาน suthichai live กาแฟดำวันนี้เดินทางครับเป็นการเดินทางต่างประเทศเพื่อจะไป ทำสารคดีรายงานสำหรับท่านผู้ที่ติดตามรายการใหม่ของเราครับชื่อ โลกป่วน This Disrupted World ซึ่งจะออกอากาศครั้งแรกวันที่1พฤษภาที่จะถึงนี้ติดตามครับรับรองว่าสนุกรับรองว่ามีสาระรับรองว่าปั่นป่วนแน่ท่านคิดอย่างไรเดิมท่านต้องคิดใหม่หมด ทำไมผมจึงตั้งชื่อโลกป่วนเพราะว่าโลกมันกำลังโดนป่วนจริงๆและเราต้องรับรู้คนไทยจะต้องรู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปทางไหนเทคโนโลยีวิถีชีวิตความคิดต่างๆนานาเป็นอย่างไรติดตามครับวันนี้ เรา มาอยู่ที่สุวรรณภูมิเตรียมเดินทางยังไงผมจากสิงคโปร์ก็จะไลฟ์มาเมื่อมีจังหวะนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูแลมาร์คซักเกอร์เบิร์กให้ดีนะครับติดตามว่าเขารอดไหมเพราะว่าผมดูแล้วก็หนึ่งใจหนึ่งก็สงสารอีกใจหนึ่งก็บอกเฮ้ยคุณเอาข้อมูลพวกเราไปทำอย่างนี้กันได้เลยหรือ87 ล้านคนอย่างน้อยเนี่ยที่เอาข้อมูลไปให้กับ Cambridge Analytica แล้วเขาไปทำให้กับโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ มันแปลว่าอะไรครับ Facebook จะอ้างว่าช่วยสร้างชุมชนทำความดี มันไม่แน่แล้วครับฉะนั้นคำถามเหล่านี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องตอบ และผมจะติดตามครับว่าท้ายที่สุดเมื่อโดนตรวจสอบซักถามอย่างนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะแก้ตัวอย่างไรและ Facebook จะเจอชะตากรรมอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ